ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ผมเหมือนเดิมนะครับบีบี นี่ครับ เย้ วันนี้เพิ่งสระผมมานะครับ
เย้
เปิดกล้องด้วย ทุกคนเห็นกล้องเนาะ สวัสดีครับ โอเค วันนี้ผมขอรับของกันละกัน นี่ ผมมารับของ จะได้อะไรเอ่ย
รีบๆรับของแล้วก็เข้ามานะ
สุ่มกล่อง <gasps> เครื่องราง ว้าว เครื่องรางผู้มีรางนะครับผม แล้วก็ เสื้อ มากมายไก่กอง
อ่ะสรุปเล่นเกมอะไรนี้
เล่นเกม Werewolf ครับ
เอา แต่ตอนแรกบอกจะเล่นมินิไง
คุณดูด้วย เราโทรในกลุ่มไหน คุณโดนแกงแล้ว
โอ้
คุณโดนแกง้แล้ว
โอ ทีแกแบบทีแกโทรใน Roblox แต่เล่น Mini World อ่ะเออ
โทร Roblox เล่น <laughs> เล่น Roblox นะเฮ้ย ไม่ได้เล่น Mini World นะ เล่น Roblox ทั้งนั้นเลยนะ
ฉันเคยเห็นพวกทันกับ พวกทันกับ โอปอมันเล่นอยู่
จริงเหรอ ไม่เคยเห็นนะ
เออ อ่ะแก อะไร
อ่ะ เดี๋ยวเชิญ ก็ ห่างหายกันไปนานสำหรับการเปิดหน้า โอเคครับ เริ่มเกมยูฮู โอ้ยบัง มันบังอ่ะ
ประเด็นคือฉันไม่มีเครื่องรางอะไรเลยอ่ะ
มันบังหมดเลยอ่ะทุกคน ทำไงดี อ๋อ ตรงนี้ไม่บัง นี่ <laughs> โอเค
ฉันเห็นแล้วแกเลขที่เจ็ด
จริงเหรอ
แกอยู่ที่เจ็ด
แกอยู่ที่หนึ่งเลยอ่ะ
เออ แต่ที่ฉันได้เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรวะ
โหบทเก่า บทนี้
อืมโคตรเกลือในเกลือในเกลือ
บทดีครับ โคตรดี ทุกคนครับ เราเป็นผู้อย่างรู้นะครับสามารถดูบทบาทของคนนั้นได้ในตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวดูบทบาทเลยแล้วกัน
เกลือเวอร์เวอ ร์เกลือเวอร์เวอร์
พิมพ์เป็นนักวางเพลิงครับผม คืนพรุ่งนี้ตายแน่ๆ เราสวยแล้ว คืนพรุ่งนี้ตายแน่ๆ
ทำไมอ่ะ
รู้แล้วว่าแกเป็นบทอะไร เจ้าพิมพ์
จริงเหรอ
จริง แกบทไม่เกลือหรอก แต่ถ้าแกไม่รีบวางเพลิงอ่ะ แกอาจจะตาย
นี่ฉันยังไม่ได้กดวางเพลิงเลยนะ
<laughs>
แดงไปหาใครมาแล้วจะไปรู้ไหมเนี่ยแดงตายละ โลแตก สอสอปากคำด้วย หนึ่งวางเพลิง
หนึ่งผู้ไม่เคยฆ่าใครเลย งั้นหมดหนึ่ง หนึ่งฆ่าเยอะ หนึ่งฆ่าเยอะ เพลิงอันตรายฝุดๆ มีบ้านะ เพิ่งได้เล่นบทนี้ แง วางเพลิงไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย อ้าว
ฉัน ไม่เคยได้เป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
ลองอ่านบทดูดิ มันจะมีคำอธิบายอยู่ ลองดู
ออกทำพระแสงอะไร
ตอนนี้ผมกินโอวัลตินอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อนั้นของโปรดด้วยนะประเด็นน่ะ
ของปวดฉัน โอวัลตินเย็นนะครับ ดูบทบาท
ไหนบอกว่าแกได้บทแกไม่ได้บทดีไง
ฮะ บทดี เราบอกว่าได้บทดี เราได้อย่าง
เออ
ฉันบอกว่าได้บทดีว่ะ อุ้ย ดูแลสอบเป็นใคร
สองมันหมาดิ
สอบเป็นหมาบ้านเกสีบอดี้การ์ด
เฮ้ยมันไปหาแปด เฮ้ยแกแก้วเป็นสอสอ
เอาเหรอ
แกแปดเป็นหมา
สอง
แต่ว่าอย่าพูดนะอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด เอาเป็นว่าแกไอ้นี่เอาละกัน ไปหาแปดมาเขาจะบอกเราทำไมนี่ เยี่ยม
สองปกป้องเราด้วย
แกสองมันเป็นอะไรหรอ
บอดี้การ์ดไง
อ้าวเอา
หมามืดเล่นไม่เป็นอีกแล้วครับทุกคน คือปืนมันยิงแปะไปแล้วครับ
ไม่ทันละครับ
หมามืดเล่นไม่เป็นอีกแล้วครับทุกคน
แกโหวตใคร
คือถ้า โอเค7
แกเก้าดีนะเก้าดีนะจำไว้ฮะไม่ต้องดูเก้าเก้าเป็นสส
ไม่ต้องการโหวตอ่ะ ส่งข้อความ
สามบอกเราเป็นหมอ
ไม่
ลอง
โหวต
ลองดูไอ้
นะ
ดู16ไหมเพราะ16ไม่พูดเลยอะ
ได้ มันจะบักอีกแล้ว อ๋อบางคนตายไม่เป็นไร <laughs> บางคนที่ตายไปแล้วช่างมา
เรียบร้อย
โอเคอย่างน้อยสสก็ยังไม่ชุบ
สอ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 คือเก้า
สส ชุบ ทีสสชุบที ชุบอย่าง แนวเก้า ดูแล้ว
เย่แล้วแกก็จะตายอีกครั้งเชื่อฉันสิ
ไม่หรอกบริการจะปกป้องเราแล้ว
แกดูใคร จริงดีบริการไปปกป้องใครวะนั่น
จริงเหรอ
มดลุกศาสตร์หมาเยี่ยมมาก
ว้าวเยี่ยมมากครับผม แม่มดดีจริงๆเลย แม่มดนี่แบบ
ฉันก็เคยได้เป็นแม่มดนะ
ฉันก็เคยเหมือนกัน
แต่ว่าโดน
โดนฆ่าเหรอ
แต่ว่าฉันโดนมนุษย์กินคนกินไปเลย ก็เลยอด
ทุกคนอาจจะเห็นพื้นหลังเป็น
แกจำตอนนั้นได้ใช่ไหม
แบบ สว่างสว่างนิดนึงนะคะเพราะว่าไผ่กาด
ใครกาด แกบอกไปดิสองกาด
ไม่ได้
เอ้ยเอ้าเปิดเผย
เอา ไอ้สองบ้าปะเนี่ยแกเปิดเผยทำไมเดี๋ยวแกก็ตายหรอก ไอ้บ้านี่
คือแกถึงแม้จะไม่เปิดเผยมันก็ฆ่าไปอยู่ดีปะ เฮ้ยมันมีคนโหวต14ว่ะแกอย่าเพิ่งตามนะอย่าเพิ่งตามนะ16บ้าเหรอ ไม่โหวต หอหีบ ไม่มีข้อมูลไม่โหวต7
เจ็ดสองหน่อย
2หน่อย
ได้
2 2 16
ผมคือหมายเลข7นะครับ ส่อง16แล้วกัน
2 16ดิ
นั่นไง16คนบ้า
16 16
นั่นไงออกทำไม
มันตาย
มันออกมันไม่ได้ตาย
ก็นั่นแหละฉันชอบเรียกอย่างนี้
ไอ้16บ้าเอ้ยไอ้บ้า แม่ พอส่อง
เอ้ยเอาจริงๆแกรู้ไหมว่าอย่างอ่ะโดนกระทืบอะนะโดนถล่มอะนะ
อย่างรณรงค์
เพราะตอนนี้คนไม่ค่อยชอบอย่างอะเพราะว่าอย่างชอบเปิดเผยข้อมูลเพราะฉะนั้นฉันจะเป็นกำลังใจให้ เอาไป แกก็บอกดิแต่มันออกไปแล้ว พอดี2:16แต่ออกสี
ขอใช้ภาษาถิ่นเหนือหน่อยแล้วกัน เอาไง เอาไง
เอ๊ะ
ไม
โดน่ทาง
รู้ เอาไงไม่รู้ <laughs> เอาไงไม่รู้ เอาไว้อะไรให้พิมพ์แล้วกัน ไว้อะไร พิมพ์จะส่งดอกกุหลาบให้ทุกคนเลยเหรอ <laughs> เห็นนะ นี่เย่
ได้ ก็ส่งให้แกด้วยแล้วกัน
ส่งดอกกุหลาบให้คุณ เดาไหม
นบ ขอบคุณ
ไม่ เดาไม่เก่าเฉยเลย
โง่เฮ้ยแกดูสิเอ็ดมันพูดดิ
ไม่เดา ไม่เดาแล้วกัน ไม่เดาไม่เดา
ไม่เดาเผื่ออาจจะเป็นชาวบ้านแล้วเสียไปเลย
อาจจะเป็นหมออย่างเงี้ยโอ้โหก็เสียไปเลย
แต่ไงแต่น้อยก็มีบอดี้เพราะโอปอยังไม่ตายเลย
รู้แล้วทำไมมันหมด 14กัน <laughs> รู้แล้วทำไม มันหมด14รู้แล้วทำไมมันหมด14มาอย่างรู้โอ้โห
ทำไมอ่ะ
บ้าไปเลย รู้แล้วทำไมมันหมด 14
โอ้ 14มันกันนะเนี่ย14อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยแต่สสยังอยู่ถ้าเกิดแกตายจะได้บอก
แต่กาดไม่รู้ป้องกันเราอยู่หรือเปล่านะ ขอกินหน่อย
เออ ก็มันมีคนป้องกันอยู่ไงหมาก็เลยน่าจะฆ่าไม่ได้
แต่สอง
เอาแกบอกเลย แกแค่บอกร้ายพอแค่บอกร้ายดีแค่นั้นพอ อย่าบอกบท มันไม่ดี
บอกบทไปเลยมันไม่แบน
เออ คิดว่าไม่น่ารอดแต่รอดเฉย
คิดว่าไม่น่ารอด อย่าบอกนะว่า9ด้วยอ่ะ10 14บทเราจ้า
แก ก้ามันก็บอกอยู่ว่ามันเป็นสส
รู้อยู่แล้วว่า9 สส
14โหวตแล้วจ้า เออ refresh โหวตเราก็ได้ แกบอกไปดิโหวต 14 10เพื่อนเรา
10เพื่อนเรา
อ้าวหมายถึงเป็นเพื่อนกับหมาป่าหรือว่าไง
น่าจะใช่
แกเอามันกระทืบมัน
กำลังโหวต14อยู่ได้แล้วเนี่ย <laughs> โหวตแค่นี้ก็ได้แล้ว
เฮ้ยแกหกไม่โหวต เฮ้ยสี่สี่สี่โหวตช้าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
สี่มันโหวตตั้งนานแล้วแต่แค่มันออกออกเข้าเข้าออกออกเข้าเข้า เป็นงานเว้ยตานี้
แกลองแกลองดูลองดูลอง
ลองดู10
แก
10 น่าเชื่อถือสุด
จะดูใคร เออดูดิ
10น่าเชื่อนั่นไง โอ้ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เพื่อนหมาป่าเพื่อนกัน <laughs> โอเค
อ๋อโอเค10ดีไหม 10เป็นอะไร
10 ดี10ดี10แม่มด
เอ้ยแกมีคนบอกว่าสู้ๆครับสส
อุ้ย ทุกคนน่าจะเคยเห็นผมใส่แว่นกันตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> นะ ผมใส่มาตั้งแต่ป.2 แล้ว แต่ว่าแว่นนี้ใส่ป.4 <laughs> 10ไม่บอกแล้วกัน10 ดี
หมาป่าฆ่านายพราน
10ดี
งั้นสี่กับหก เออว่ะ
เอามามืดออก
จะ
<laughs> ตายแล้วมีใครอยู่บ้างเนี่ย
ยังเหลือลูก แก
เหลือลูกหมาป่าแม่งลากเราแน่เลย
เหลือสี่สี่แกบอกสี่สี่เอาสี่ สี่คนสุดท้ายแล้ว
แน่ใจเหรอ
แกยอมเสี่ยงชีวิตเถอะ เออไงก็เก้าเก้าเป็นสส10เป็นคนดีสองเป็นบอดี้การ์ดส่วนแกเป็นอย่างไงแล้วสี่คืออะไรล่ะ ฮัลโหล
สี่ บอกไปแล้วสี่
ที่เออเยี่ยม ฉันบอกแล้วฉันคิดวิเคราะห์แยกแยะแบบเด็ก
เอ อ คิดวิเคราะห์แยกแยะ อย่าพูดคำนั้นเด็ดขาด
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้อง
อย่าใช้ตัวย่ออย่าใช้ตัวย่อคิดวิเคราะห์แยกแยะ
เป็น
<laughs> อย่า
คอย คอยวัคซีนอยู่
เอออยากโอเค บายบาย
นั่นไงยอมเสี่ยงชีวิตเถอะ
ยอมสละชีวิต ยอมสละชีวิต
เยี่ยม คนแพ้
<laughs> เล่นกับเพื่อนต่อคร
เล่นกับเพื่อนอีกคัรั้ง
บ ใครเข้าก่อน ผมเข้าก่อนใช่ไหมเนี่ย หรือคุณพิมพ์เข้าก่อน คุณเริ่มดีครับ
ฉันเข้าก่อนจ้ะ
คุณพิมพ์เข้า เร็วเร็ว
ฟาดเลยอุ้ยอยู่ใกล้กัน10 11เป็นตำแหน่งที่เรา
เดี๋ยวเอาตรงที่มันยังไม่บังก่อนละกัน
ซีดจริง
เดี๋ยวมีคนตายเมื่อไหร่ค่อย
ๆฉันขอบทดีๆได้ไหมอ่ะ
โอ้ เกลือ
นี่ฉันได้ของดี ฉันได้ของดี
ฉันเกลือฉันได้พูดถูกสาปฉันเกลือ ทุกคนครับ
เฮ้ยแก
ตอนนี้เราเป็นคนบ้า
ฉันต้อง ตีสมอลลี่แกไหมเนี่ย
อ๋อ จริงเหรอ
ฉันจะฆ่าแกดีไหมเนี่ย
อย่าฆ่าเลย ให้เราโดนโหวตตายเหอะ
ลืมไปฆ่าไม่ได้นี่หว่านี่มันตอนกลางคืน นี่
อย่าบอกนะว่าแกเป็นปืนนะ
เอ้ยเอ้ย
<laughs> แกเป็นปืนใช่ไหม
ไม่ใช่เอ้ยทำไม13 14แม่งส่งสติกเกอร์น่ากลัวจังวะอะ
โอ้โห อย่างแตก
อย่างแตกแหกทุกกฎ6กับ16ไม่เหมือนกัน โอ้เอาเลขเหมือนกันเลยสอสอชุบ6เลยเลสดี ฮะ
เราโดนกัด
เราโดนกัด อะ ให้เราโอ้ยคืนนี้เราฉิกฉิกเป้าไม่ได้อ่ะ
ฮัลโหล แกงแกงแกงครับ16 ล้านหรือบ้า เอา6ลง
ขอขอบคุณข้อมูลและภาพประกอบนิยายแจ่มใสมือเดียวรสส16ไลเหรอว่า How are you เอา6ลงเอาใครดีคะ เราดีเอา16ค่ะ
โอ้ยตายแล้
เรา
ว คือบอกไปว่าเราโดนกัด คือจบอะ
ยิงนะ
คือ ไม่มีใครดูเลยเหรอ
แบบว่า เฮ้ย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  เฮ้ยแก15บอกว่ามันจะ
ไหนบอก15มันจะยิงไงวะ
15บอกจะยิง
มีล่าปะมีล่าก็สวยอะ ไม่มี โอเค
มีล่าไหมหรอ
นายพราน
ไม่มีล่า
แปลว่า16อะไร
อ่าอีฟวย
อุ้ย
แก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วมัน อุ๊ย
อุ้ย โหดโหดโหด อุ้ย อยากขอบคุณเพิงมากอ่ะ
อุ๊ยแกทำไมหมาตายวะอ๋อเพิงลืม
อยากขอบคุณเพิงมากอ่ะที่ฆ่าหมาให้สักตัว
บอกว่าสอสออ่ะ
สสโดนหมา เก๋ ก็คือ
ไม่ใช่สอสอโดนเพิง
เปล่าสส
เออเออเออมามามา
โดนลูกหมา ลากสสโดนลูกหมาลาก
เออมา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 ดูผิดดูผิด8ไม่เท่ากับ4อ้าว
แปลว่าสี่ร้ายดิ9ไม่เท่ากับ 4 โทษโทษ
สี่เป็น
เอ้า
9ไม่เท่ากับ4
4เป็นนะดิ โอ
อ่ะ
้
เรานนเราพลนำสวแบบนี้อะ สี่บ้าเหรอ คุยคนเดียวอะ แกโดนกัดแล้วจริงๆเหรอ
จริง
เฮ้ย
แต่ว่าฉันยังไม่ฆ่าใครเลย ฉันไม่โหวตฉันไม่ยอมโหวต
เฮ้ยแกไอ้14มันบ้าไม่ก็ไม่14ก็สี่นี่แหละไอ้บ้าเอ้ย
โดนกัดแล้วไม่มีใครโหวตเลยอ่ะ ไม่มีใครยิงด้วย แกยิงทำไมวะจะยิงทำไม
ฉันไม่เชื่อแกตั้งนานแล้วแกก็เล่นละครไปงั้นแหละ
โอ้โห ทุกคนมีคนเล่นละครโคตรแย่
เล่นเนียนมาล่ะ
อุ้ย
เพราะยังไงมันก็ไม่มีใครฟังแกอยู่ดีอ่ะ
จริง จริง
มีแต่คนเมิน
มือนะมีคนมือนะ
ฝูมีจ่าฝูงมีอย่างอีกโอ้ตายตายตาย
ยังตายแล้วอ๋อหมายัง
ตาย
ไปสร้างห้องรอดีไหมเนี่ย
ก่อนพูดให้คิดก่อนเด้อเก็บท็อกซิก
เฝ้าศพเฝ้าศพ เฝ้าศพตัวเอง มีไหมอ่ะ โอ้ซื้อได้2 ดอกเลย เอา
เจ็บดีจ้าเพราะเราเป็นปืนก็เราพอเรายิงปุ๊บเราจะโชว์สถานะทันทีอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเรา ยังไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยวยังไม่กด ออกกัน เรามาที่คลังเก็บของเรามาซื้อเครื่องรางกันดีกว่า แม็กซ์ ซื้อมาเลย12อันเรียบร้อย ดูซิว่าบทบาทต่อไปจะเป็นอะไร บทบาทต่อไปบทเก่าครับ อีกแล้วเหรอ ช่วงนี้ที่ผมไม่ได้เป็น หมาเพราะอะไรรู้ไหมครับดูนี่ครับดู <laughs> เครื่องรางชาวบ้านโอกาส10คูณนะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยได้เป็นหมาเพราะเรื่องนี้แต่ผมจะเป็น เอายังไงดีนะ ถอดดีกว่าไหมนะ <laughs> ถอดเถอะ อยากเป็นหมาบ้าง ไม่ได้เป็นหมาเลยจะล้างแค้นบ้าง
ถ้าเราเป็นหมาทั้งคู่นะโอ้โห
โอ้ยสบายแต่ไม่มีเครื่องรางหมาดิ
ดี
<laughs> ใช้ไปแล้ว
เอ้ยมีคนบอกให้ยิงห้า
สบาย
แต่ว่าประเด็นคือ
ยิงไม่เหอะยิงไม่เหอะ กระสุนหมด
บอดีตายแต่ว่าหมอยังไม่ตายโอเคน่าจะปกป้องเราอยู่ เดี๋ยวหมอยังอยู่หมอยังอยู่ ผู้ถูกสาปยังอยู่
เฮ้ย
หมาจ่ายังอยู่
บอกไว้ก่อนว่า
ยังยังอยู่ หมายัง
ผู้ถูกสาปอะมันจะไม่ขึ้นนะ ถ้าเกิดผู้ถูกสาปอะ เป็นหมาแล้วอะมันไม่ขึ้นนะมันไม่ขึ้นว่าเป็นหมาแล้วอะไรเงี้ยมันจะไม่ขึ้นมันจะเป็นว่าผู้ถูกสาปยังอยู่ เพราะว่าจำได้เลยตอนที่พิมพ์เป็นผู้ถูกสาป จำได้เลยตอนที่พิมพ์เป็นผู้ถูกสาปตอนนั้นเปิดมาดูก็เอ้าผู้ถูกสาปยังอยู่ไม่ได้ขึ้นขีดแล้วก็เป็นหมาป่าแล้วมีหมาป่าเข้ามานะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
ทำไมเงียบอ่ะ
อ๋อปะ ยิงแม่ม เออ โหสีเนาะได้
อยากเข้าไปดูพิมพ์อ่ะ
แก รู้ไหมว่าเวลาเรากดตัวละครมันจะมีเสียงดนตรีด้วยนะ
จริงเหรอ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เออแบบเสียงกลอง
ตอนนี้เรากำลังมาดูพิมพ์อยู่นะครับ
ทำเพลงได้
<laughs> ดูพิมพ์ยิงห้าเป็นไงบ้างอู้ยิงหมาอย่างใช่ไหมน่ะ ใช่ไหมยิงหมาอย่างใช่ไหมน่ะ พิมพ์ใช่ไหม
ใช่หมายอย่าง ใช่ยิงหมา
เหลือใครบ้างอ่ะ
เหลือแค่จ่าแค่นั้นจบ
อยากกับผู้ถูกสาปอาเปล่า
ไม่รู้ว่าสาบโดนกัดหรือยัง อ๋อ เจ็ดเป็นผู้ถูกสาป
อ้าวแพ้เลย
ชนะอะฮิฮิฮิ
อะทำไมชนะอ๋อเราเป็นคนบ้า
เดี๋ยวฉันไปสุ่มเครื่องรางก่อน
ลืมเราเป็นคนบ้า ก็งงว่าทำไมแพ้ว่า
แกฉันไปสุ่มเครื่องรางได้ปะ
เฮ้ยมาก่อนแป๊บนึงเข้ามาแล้ว สุ่มเครื่องรางทำไม อ๋อถ้ากล่องโอเคถ้ากล่องโอเค
แต่ถ้าเกิดไอซื้ออะ
ซื้อไม่โอเคมันนานเกิน นี่อัดมา24นาทีแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห25นาทีแล้วโอ้ตาย
สุดยอดเลยพวก
เล่นมาไม่รู้เรื่องเลย
อืม เล่นเพลินเพลิน
เผิดมาก ก็ถ้าใช่ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่
ก็ไปเจอใน EP ต่อไปนั่นแหละครับบ๊ายบาย